โอ้โหพี่ดี วันนี้พี่ดีมาเล่นที่ไหนเนี่ย
แอนพักเก็บเลย
อะไรนะ
แอนก็เก็บ
บ่อทรายใช่ไหม โอ้โห ที่นี่เขาจะมี มีของเล่นเยอะเลยใช่ไหมพี่ดี
เห็นป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าเจอไข่อะไร
เจออะไรนะพี่ดี
ไข่
ไข่
ไหนอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆเจอไข่อะไรก็ไม่รู้
ไง
ไหน
น้ำเต็มเลย
ไข่งูเปล่าเดี๋ยว เฮ้ย
ไข่นกกระทา
ไข่อะไรอ่ะ
หรือว่าจะเป็นไข่งูหรือเปล่า
ไข่เป็ดหรือเปล่า
นั่นสิป๊า
เพราะว่าดูสีนี้ดูดิ มันรกมากเลยอ่ะ มันอาจจะเป็น
เฮ้ย
ปกติมันไม่ได้ลบ
งูยักษ์
อ่าค่ะ
งูยักษ์
เอองูยักษ์หรือเปล่า
แต่ปกติมันไม่ได้ลบขนาดนี้นะคะ
แสดงว่าแถวนี้อ่ะต้องมีอะไร มาอยู่อ่ะป๊าป๊า
งั้นเราไปตามหางูยักษ์กันเถอะ
ตามหางูยักษ์
ใช่
มั่นใจเหรอป๊า
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่ะไปโอ้โห นี่คืออุปกรณ์ตามหางูยักษ์ของเราเหรอ เอาต้องระวังนะเด็กแต่ละคน พี่นายระวังนะ มา เอาขนมมาฝากมามีก่อน เดี๋ยวตก โอ้ยด่านนานระวัง
ไปแล้วนะ เด็กๆตามมา
ไป
เอาเลย มา
นะคะ
เอ้ย
โอ้โห ระวังระวัง พี่นาย พี่นายต้องนั่ง เดี๋ยวพี่นาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายคางแตกนะพี่นาย เอาพี่ดีไปแล้ว โอ้โห พี่นายนั่ง
นั่งเหรอ
นั่งมาเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ ต้องนั่งต้องนั่ง ได้ไหมได้ไหม
นั่ง
ไหนป๊าป๊า คุณหลบคุณหลบป๊า
ป้าปะนึง
โอ้โหว้าว อุ๊ย เราจะเจอไหมเนี่ยป๊าป๊า เราต้องไปด้านไหนต่อเนี่ย โอ้ไปไปถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปตามดูซิว่าแถวนี้มีงูยักษ์หรือเปล่า โอ้โห ไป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 พี่หมิงเรา มาคุณเขา คุณเขามา
มากเลยค่ะ
อะไรนะ
ล้มมากเลย
อุ้ยต้องค่อยๆเดินนะเด็กๆ ไม่รู้จะมีเจองูหรือเปล่าป๊าป๊า หรือว่ามันเป็นไข่อะไรหรือเปล่า เฮ้ย ดูสิ เราจะเดินได้ไหมเนี่ยป๊าป๊า
เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าไปดูก่อน
ปกติหนูมามันไม่ค่อยลบแบบนี้นะคะ
นั่นน่ะสิ แสดงว่าต้องมีตัวอะไรมาอยู่แถวๆนี้แน่ๆเฮ้ยอะไร
เอาแต่ไปไปตามนู้นสงสัยฝนตก
อะไรพี่ดี
นี่เจออะไร
โอ
ที่มันมีเสียงอะไรแล้วมันก็
้ย ใบไม้ มามาพี่ดี เอาสเก็ตบอร์ดมา เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอามามามา
โอ้โห อือหือ
เอ้า ป๊า
ไป
โอ้โห
แค่นี้
เจ้าที่เจ้าทางไม่เห็นมี
แค่นี้แหละ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ทำแบบป๊าป๊าเนี่ยเอาไปไป
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยพี่ดีระวังระวัง อุ๊ย
ข้างๆเนี่ยเขาเลี้ยงไก่งวงด้วย
อะไรก็ไม่รู้ เหรอ
ใช่สวยมากเลย
อืม สวยมากเลย ไปขุนไปสำรวจต่อเลยเร็วว่าจะมีเจองูหรือเปล่า
แม่แม่ไอ้ลอย
รอยอะไร อุ๊ยอันนี้
อ๋อมันคือ
อันนี้มันแตกอันนี้มันแตก
มันคือดิน มันคือดินของนั้น
มามาโอ้ย ระวังระวังน้องนาย
มามีหลบหน่อยมันลบล้างมากเลยอ่ะ
มาเราต้องค่อยๆมา
มิงหลบหน่อยฉันจะเล่น
อุ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรป๊าป๊า
ก็ยินหน่อยมันมันเหมือน
เห็นเห็นงูยักษ์เปล่า
เสียงงูยักษ์หรือเปล่าคุณ
มันมีน้ำเตียนยาที่เดนอ่ะ ตุ่มๆ
เหมือนเสียงยักษ์ที่เดินเหรอ
เฮ้ย
น้ำมันอะไรอ่ะ
พี่ดีดูดิ
ไข่ดาวหรือเปล่า
ไข่อะไร
ไข่ดาวค่ะ
ไปดูไปดูไปดูดิไปดูดีกว่าเด็กๆมันไข่อะไร เฮ้ย
ไข่ตด
ดูดิ
เฮ้ย
ไข่ตด
นี่มันไข่
ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว
ไข่ ไข่ปริศนา
ไข่ปริศนา
ใช่ดูสิ เอ๊ะมันเป็นไข่อะไรนะ
มันปริศนาตรงไหนป๊า
เหรอ เอ๊ะมันเป็นไข่อะไรเดี๋ยวป๊าป๊าต้องดูก่อนนะเนี่ยมามี เฮ้ย
หุย เขามีซองอะไรให้ด้วยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะมันเป็นไข่แบบนี้อ่ะดูดิ
หุยอันนี้มันมีเคยเห็น
เอ๊ะ มันคืออะไรมี
อันนี้มันคือฮอทดอก
เหรอ
ใช่
อันนี้ล่ะอันนี้ไข่ดาว
อันนี้ อันนี้ไข่ดาว
ไข่ดาว นี่เอ๊ะมันกินยังไงล่ะมี
แต่มันมีน้ำ
ค่อยๆลงได้ไหมป๊า
อึอึบอุ้ย
อุ๊ย ไข่ดาวหาย
ไข่แดงหลุด
เอาช้อนเอาช้อน
ไข่แดงหลุด
ช้อนอยู่ไหนอะ ไข่แดงหล่นนี่
อ่า
อ่าอันนี้ไข่ดาวโอ้โห
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นไข่เมื่อกี้ที่เราเห็นหรือเปล่า แล้วทำไมมันมามันกลายมาเป็นไข่ดาวแบบนี้
อ๋อ ไข่ที่อยู่เยอะๆอ่ะ อุ้ยหรือว่ามันฟักเองพี่ดี
ไข่
ฟักมาเป็นไข่แบบนี้หรอ
เออนั่นน่ะสิ
อุ้ยนั่นน่ะสิ แปลกจังเลยเนาะ แปลกไหมคุณ ไม่แปลกหรอ
ทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะ
มันก็ขนาด
ต้องบีบบีบมันนะป๊า ไอ้ เอาฮอทดอกหลุดอีก
ทำไมมันอยู่ที่ตรงนี้
นะ อุ้ยขนยังกินไม่ได้ มันยังไม่สุก
ใช่แล้วขุน
มัน มันต้องใส่ผงวิเศษก่อน
นี
มันถึงจะสุก
่
มันก็กินเลย
ใส่ลงไปเลย อุ้ย
นี่เห็นไหม มันเริ่มสุกแล้วมันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
โอ้ ใส่ตัวนี้ด้วย นี
ตอนนี้ใส่หมดเลยอะไรอ่ะ
่ ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเลยนี่
น้องเป็ด
อืม อุ้ยใครจะลองชิมก่อน
หนูหนูหนู
นะมาเดี๋ยวให้พี่ดีลองชิมดูก่อนเพราะว่า
เอาวันนี้ได้ไหม
พี่ดี ถ้าเกิดว่าพี่ดีเจ็บท้องอ่ะพี่ดีจะได้เจ็บก่อนพวกเราจะได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาไหน
อันนี้
นี่ใช่ไหมเอาไข่แดงไปกินก่อนเลย ดูนะ โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นยังไง
อร่อย
อุ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อย อ่าให้คุณเขาชิมหน่อยให้คุณเขาชิมหน่อย เอาอะไรเอาฮอทดอกเหรอ
เอาฮอทดอกไข่ฮอทดอก
เอาฮอทดอกฮอทดอก
เอานี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงเอาอันนี้นึงก่อน อ่ะฮอทดอกโอ้โอ้โอ้ อ
อืมเป็นยังไง
ื มเป็นไง
อร่อยมาก
คืออะไรเนี่ย
มันหวานอ่ะ
โอ้โห
อ่ะพี่นายชิมตัวนี้ไข่ไข่ขาวไข่ขาว อื
อือหือ
ม
ยายกินอีกก็นี้
เป็นไง
อร่อยไหมพี่นายรสชาติเป็นยังไง
หวาน
อ่ะมีมีลองดูมีมีลองดู
มีมีซดเลยมีมีซดเลย
อ่ะมีมีสดเลย อึ๊บ ได้ไหม
ส่วนนี้ได้
อึ๊บอึ๊บอืมอืม
โอ้โหเป็นไง
อึ๊บ เป็นไง
อร่อย
อร
ขอไข่แดงห่
อร่อย
อย
น่อยอุ้ยขอไข่ขาวหน่อย
อุ้ย สรุปแล้วมันเป็นไข่ดาวเหรอป๊าไข่ที่เราเห็น
เดี๋ยว มันเออ
หรือว่าหรือว่ามันเป็นไข่งูหรือเปล่า
มันเป็นไง มันเป็นไข่งูคุณเขากินไข่งู อ่าแบ่งครึ่งมีคนติดใจอยู่สองคน
เฮ้ย
อ่ะเอาไปไป อ่ะให้พี่ดี
เอาแล้วหนูอ่ะ
โอ้ ตอนนี้ก็กินใหญ่เลย
อื
เราพอแล้ว
ม
มันอาจจะเป็นไข่อะไรก็ไม่ได้พี่นาย ดูสิกินใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหทีนี้ สงสัยอ่ะเด็กๆอ่ะจะติดใจใหญ่เลยมามีเอายังไงดี แต่ว่ามันอาจจะเป็นไข่งูก็ได้นะ
ไข่งู
เอางี้ขุนเขาขุนเขาไปกับป๊าป๊าดีกว่า ขุนเขา ถ้าเกิดว่าเราเจองูนะขุนเขา ป๊าป๊าจะจับงูไว้ แล้วขุนเขาก็ไปเอาไข่มาโอเคไหม เอ้าเอ้า
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหไปหมดเลยอะมาโอเคน้องๆตอนนี้เด็กๆก็พร้อมแล้วนะ
แต่หนูกลัวมันเป็นไข่งู
เดี๋ยวพวกเรา มันเป็นไข่งูสิเดี๋ยวถ้าไข่งูงูมันออกมาเดี๋ยวพาอาร์ตเป็นคนจับไว้แล้วพวกหนูก็วิ่งไปเอาไข่มาเราจะได้มากินไข่กันอีกโอเคไหม
โอเค
ไป ต้องระวังดีๆนะน้องๆน้องๆอย่าไปจับเองนะครับต้องเป็นไปกับผู้ใหญ่นะรู้เปล่าขุนขุนขุน ออกมาเดี๋ยวไปเจองู
หุย ขุน
เดี๋ยวแม่งูมาออกมาเร็ว
ต้องรอผู้ใหญ่ต้องรอผู้ใหญ่เนี่ย
เดิน
อันตรายมากเลยอ่ะ
ไปเลยไป
หุย
เลย
นี่มีอยู่นี่
ค่อยหุยหุยเห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวงูหัวงูเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะป๊า
ไก่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันไก่งวงไก่ต๊อกต๊อกต๊อก
เฮ้ย
ไก่งวงต๊อกต๊อก
นั่นไง
แต่เขาติดปลายว่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่งูหรือเปล่าป๊าป๊า
ไป
รู้แล้วมีฟ้ารู้แล้ว
ไปจับเลยไปจับเลย
รู้แล้วไก่มันจะมาแย่งไข่งูเรา
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ฮะไม่ใช่เหรอ
หรือมันเป็นไก่หรือว่ามันเป็นไข่ของไก่งวง
ใช่
ไปไปดูกัน
ใช่แล้ว
ไปดูกัน
ไปดูไหน
ไปดูไม่ได้มันรกมากเลยเด็กๆเราเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่ามันอาจจะมีมีงูจริงๆก็ได้
ใช่ใช่ โอ้มีป๊าป๊ารู้แล้วว่าไข่อะไร
มันมาเต็มเลย
ไข่อะไร
มีดูนู่นดิ โอ้โห
โอ้โห
เต็มเลย
เราเข้าไปดูหน่อยไหม
โอ้โห
ดูสิโอ้โหสรุปแล้วก็คือไข่ของไก่งวงนี่เอง ดูดิ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่งวงไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกเหรอ
ไป
ไก่งวงหรือไก่ต๊อก
ไก่งวงมันตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
พอแล้วตัวนี้แหละ
นี่ไง แต่เขาร้องต๊อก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 นะป๊าป๊า
ใช่
ไม่ใช่หนูเห็นงู
ไหน
งูไหน
นั่นนอนรันชัน
นี่ดอกอัญชัน
อันนี้ดอกอัญชัน นี่สรุปแล้วพี่ดีก็คือไก่ ไข่ของไก่งวงนี้เองโอ้โห
ห่วง
อุ้ยแต่ว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นนะว่า
ตกใจเลย
ออกเป็นไข่แบบเนี้ย
ใช่
ใหญ่เหมือนกัน
ใช่
แล้วทำไมไข่มันเยอะอย่างนี้ป๊า
เอ้ามันก็ออก
มันน่าจะมาเป็นพักพวก
มันก็ออกวันละฟองวันละฟองวันละฟองไงมีแล้วมันก็นี่น้องๆมาดู
เฮ้ย
เวลามันออกไข่เห็นไหม
ไม่กล้าไปอ่ะ
มันก็จะมันก็จะแบบ ออกทีละฟองออกวันละฟองวันละฟองวันละฟองอย่างนี้แล้วมันก็ค่อยๆฟักพร้อมกันไง
อ๋อ
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยมันอาจจะ อีกไม่นานนะนี่เดี๋ยวมันก็จะเป็นตัวแล้วเป็นลูกไข่ไก่ไก่ต๊อก ไก่งวง
ก็คือ เวลาเวลาเขาจะแบบมาออกไข่เขาก็จะมาออกตรงที่นี่นะ โอ้ยเราก็ตกอกตกใจหมดเลยเนาะพี่ดีนึกว่างูเนาะ
เมื่อกี้เราเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นอะไรอีกพี่ดี
อะไรอีกแล้วโอ้โหไปเถอะ
ไม่มีหรอกเออ โอ้โหเด็กๆกินขนมน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
หนูได้บี
ดูสิ ได้ตัวอะไรครับ
ตัวบี
โอ้โหไหนมามีขอดูซิ
ตัวดี
นี่มันขนม เอ บี ซี นี่นา
ตัวบี
อันนี้ตัว B พี่ดีกินตัวอะไรเนี่ย เอ้าดูไม่ออกเลยเพราะพี่ดีกินไปแล้วตัว
ดับเบิลยู
ดับเบิลยู เหรอ
คุณเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่าดี เอาไป เราไปไป ปะ อุ้ยนี่มันขนมนี่นะ แอบไปเอาขนมดีกว่า ขุน พี่เริ่มหิวแล้วอ่ะเราไปกินขนมกันต่อไหม
ใช่แล้วพี่ดีอ่ะเริ่มหิวแล้วคุณเขาหิวยัง
เร็วค่ะ
ป่ะถ้างั้นน่ะเราไปกินขนมเราดีกว่าพี่ดีป่ะ
ปะ
หิวมากแล้วเนี่ยอุ้ยเล่นสนามเด็กเล่นตั้งนาน ไปไปกินดีกว่าพี่ดีโอ้ยเราไปกินขนมอุ้ย เด็กๆ
ขนมหาย
เฮ้ยพี่ดี ขนมเราไปไหนอ่ะ
ขนมหาย
นั่นสิ
มันมียอนแดงดูยับยับก่อน
อะไรนะ
ยอนแดงดูยับยับ
ลองเดินดูรอบๆแปลว่าเราอ่ะต้องไปหาขนมก่อน
หรือจะอยู่ในนี้
อยู่ในไหน
ในสมุด
มันจะอยู่ในสมุดได้ยังไงพี่ดี
ไปไหมครับ
ขนมอันมาเริ่มเลยอ่ะ ปะปะเด็กๆถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปหาขนมเราดีกว่า
ปะ
หรือว่าเราลืมที่ไว้ปะพี่ดี
ปะปะปะ
ปะพี่ดีเราอาจจะลืมไว้แถวๆนี้ก็ได้ดูสิเอ๊ะแถวๆนั้นไหมพี่ดี มันมีป้ายอะไรอยู่อ่ะไปดูซิ
มาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าศาลาชมรมอสอสครับเอ๊ะไหนคุณเขาลองหาดูซิมีไหม
ไม่มี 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 ไม่มี
เฮ้ยไม่มีหมดเลยอ่ะพี่ดีอ้าวแล้วอย่างนี้อ่ะแปลว่าต้องมีคนเอาไปแน่เลยอ่ะพี่ดี
ไม่มี หรือว่าหรือว่าต้นดินนั้น
อุ้ยขุนหมามีว่าเราหาหาจนเหนื่อยแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้หิวน้ำไปกินน้ำดีกว่าปะ
ปัง
พี่ดีไปกินน้ำดีกว่า
กินน้ำเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยเด็กๆกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เหนื่อย แย่ไหม
อ่ะพี่ดีเปิดน้ำให้น้องด้วย หุย
กินก่อนนะ
อ่ะกินเลยกินเลย อ่ะให้น้องกินด้วยอ่ะขุนเขากินน้ำกินน้ำ ดูสิเดินตามหาขนมมาหายังไงก็ไม่เจออ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะดีโชคดีมากเลยอ่ะที่ยังมีน้ำอยู่ถ้าอย่างนั้นเด็กๆยังอยากเล่นต่อไหม
อยาก
ป่ะถ้าอยากเล่นไปเล่นกันดีกว่าป่ะไปเล่นกันดีกว่าขุนเขาพี่ดี
ปะ กี้กินขนมไปหิวน้ำมากเลยไปเอาน้ำมากินดีกว่า คุณพี่เริ่มหิวน้ำแล้วอ่ะเราไปกินน้ำกันดีไหม ดีพี่ดี มา
ป่าถ้างั้นเราไปกินน้ำกันดีกว่าเด็กๆอุ้ยหิวน้ำแล้วว่ะ เฮ้ย พี่ดี
น้ำยาวหาย
นั่นน่ะสิน้ำเราหายไปไหนเนี่ย อุ้ย ไม่มีเลยอ่ะ
นี่เรามาจะเสียบ
เอ้า ใครมาเอาน้ำเราไปเนี่ย
ใช
เมื่อ่กี้อ่ะขนมก็หายไป แล้วตอนนี้น้ำที่เรากินก็ยังหายไปอีก มันมีว่ามันชักยังไงยังไงแล้วนะพี่ดี
จะไปดูไหมว่าใครไปเอาน้ำยาว
นั่นน่ะสิคุณเขาเราอ่ะต้องไปดูแล้วแหละว่าใครอ่ะเป็นคนมาขโมยน้ำเราไป
จะได้จับ
เราจะได้จับเลยเนาะไปเราไปดูดีกว่าพี่ดีไปคุณเขา พี่ดีน้ำเรามาหล่นอยู่ในแถวนี้หรือเปล่า ไหนเราเราลองหาดูสิ
ไม่มีเลยหมามี ไม่มีเลยหมามี ไม่มีเลยหมามี
โอ้ไม่มีเลยอ่ะเอ๊
อันนั้นดูต้นอันสีขาว
ต้นนี้ด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม หาจนเหนื่อยแล้วว่ะหายังไงก็ไม่มี
อยู่บนข้างบนนั้น
เอ๊ ไม่มีหรอกขุนเขาดูสิมันพังหมดแล้วอ่ะมันจะมีได้ยังไง มันอันตรายนะขุนเขาอย่าไปขึ้นนะ
มีอยู่
เอ๊แล้วอย่างนี้อ่ะ เราอ่ะยังจับคนที่เอาไปไม่ได้เลยอ่ะขุนเขา อืม เอาอย่างนี้ถ้าอย่างงั้นน่ะคุณเราอ่ะไปโทรศัพท์หาป๊าป๊าดีกว่าดีไหม
อยู่ครับ
เผื่อป๊าป๊าจะช่วยเราได้ไปขุนเขา
คุณโทรหาป๊าป๊าเถอะ
พี่ดีเออโทรหาป๊าป๊าเร็วเร็วคุณ
ฮัลโหลป๊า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 ไม่รับ
ป๊าป๊าไม่รับอ่ะอุ้ยทำยังไงดีอ่ะป๊าป๊าไม่รับ เอาไงดีอ่ะคุณ
แล้วตีหน้าปกป๊าป๊า
อะไรนะ
หน้าปกป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่รับถ้างั้นเรามาเล่นเกมพังๆไปดีกว่าไหม
หน้าปก คือคุณละเดี๋ยวพี่พาเล่นเกมนี้สนุกมากบอกไปก่อน
เอาเราเล่นเกม ใช่แล้ว อุ้ย
เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะ
เกมอะไรเหรอพี่ดี
นี่เกมนี้มามี
เกม Roblox ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้เกมมาใหม่เลยอ่ะคุณเขาชอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่หนูจะเล่นแย่พี่ดีขอเล่นกันนะ เฮ้ยมามีนั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยพี่ดีนั่นมันตัวอะไรก็ไม่รู้เขาอะต้องเป็นคนเอาขนมเราไป แล้วก็เอาน้ำเราไปแน่เลยไปถ้างั้นน่ะเรารีบวิ่งไปตามเขาดีกว่าพี่ดี
อืม
เร็วๆพี่ดีวิ่งไปเร็วพี่ดีเร็วๆเฮ้ย อุ้ยอุ้ยจะวิ่งทันไหมเนี่ย
หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
นั่นสิหายไปไหนอีกแล้วหุยเราตามไม่เจอเลยอ่ะว่าเป็นใครอ่ะพี่ดี
แล้วโทรศัพท์เราจะหายด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ดีเรารีบไปดูดีกว่าโทรศัพท์เราวางไว้ หรือว่ามันจะหายไปอีกแล้ว
ไปเร็วๆ
เร็ว ป้าพี่ดีอุ้ยเฮ้ยพี่ดี
หายจนได้
เฮ้ย นั่นน่ะสิพี่ดีโทรศัพท์เราหายจนได้อีกแล้วว่ะหุยอย่างงี้เราจะโทรบอกป๊ายังไงล่ะพี่ดีดูสิ ต้องมีใครเอาไปแน่ๆเลย ถ้าไม่ใช่คนก็ต้องเป็น พอพอพอ ผี หรือว่าจะเป็นผีพี่ดีดูสิ
ผัดมาม่า
อะไรนะ
ผัดมาม่าไง
อะไรคือผัดมาม่า
ก็ขอผัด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 มาม่า ผัดมาม่าเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
เอ้ยพี่ดีมาเล่นมุกอะไรแถวนี้หุยเอายังไงดีพี่ดีถ้างั้นเรารีบกลับดีกว่าสงสัยอ่ะสงสัยจะเป็นผีแล้วแหละอุ้ย
โดนผีหลอกแน่ๆเลยไปไปไปเร็วกลับเร็ว
ไป ไปพี่ดีหุยน่ากลัวมากเลยรีบกลับบ้านคุณเขาอย่าเพิ่งเล่นเลย หุยน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยไปไปไปพี่ดี
อุ้ย นั่นอะไรอะมามี
เฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ย นั่นมันเฮ้ยคนนี้แน่ๆเลยเที่ยวของเราไปจับจับเลยจับเลยเฮ้ยนั่นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยจับได้ไหมพี่ดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยจับไม่ได้เลยเอ้ยเอ้ยหยุดนะหยุดนะเฮ้ยเฮ้ย พี่ดีนี่มัน นี่มันหมาป่านี่นะเฮ้ย เอ้า น้องนาย นี่มันน้องนายนี่นะ
ใช่ครับ
เอ้า แล้วน้องนายอ่ะไปเอาหน้ากากหมาป่ามาใส่ทำไมเนี่ย
ใช่ ก็คือว่าหนูอยากได้ของพี่ดี
อย่าบอกนะว่าหนูอยากกินขนม
ใช่
แล้วก็อยากกินน้ำ
ใช่
แล้วก็อยากเอาโทรศัพท์ไป
ใช่
ก็เลยแอบมาเอา ใช่ไหมน้องนาย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ยและที่หนูใส่หน้ากากหมาป่าเนี่ย ก็เพราะว่าคนอื่นจะได้ไม่เห็นหรอ
ใช่ครับทำไมน้องงานไม่ขอพี่ดีๆล่ะ
นั่นสิน้องนายน้องนายอยากได้อะไรน้องนายก็ขอพี่ดีดีๆเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
การมาเอาของคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีนะรู้ไหมรู้ไหมครับ
รู้ครับ
ทีหลังน้องนายก็อย่าทำอีกนะ
ครับขอโทษนะครับที่หลังจะไม่ทำอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรน้องนาย
ใช่แล้วไม่เป็นไรนะทีหลังอ่ะก็ไม่ทำนะแบบนี้ไม่ดีนะคะ
มามี
อะไรป๊า
มามีมาทำอะไรที่นี่
มากินขนม
มากินขนม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
นี่มันมืดแล้วนะมีมีดูดิ
โอ้ยอร่อยกินตอนนี้
นี่โอ้โหท้องฟ้า
อืม
ผีตากผ้าอ้อมชัดๆ
โอ้ย
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
ก็คือตอนอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยนะ ค่ำๆมืดๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอากาศผีตากผ้าอ้อม เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีมาแถวนี้มีรู้เปล่า ที่สวนไดโนเสาร์เนี่ย มันจะมีผีออกมา
อุ้ยทำไงล่ะป๊าป๊า
เฮ้ยกลัวดิ
เฮ้ยอะไรของป๊าป๊าเนี่ยไม่มีหรอก
อ้าวไม่เชื่อด้วย แล้วนี่รู้ไหมผีตัวนี้เนี่ยแปลกอย่างหนึ่งนะน้องๆรู้เปล่า
อะไรอีก <laughs>
ผีตัวนี้เนี่ยนะจะออกมาเวลาที่พวกเราอ่ะเอาขนมมากิน ถ้าเรามาเฉยๆนะจะไม่ค่อยเจอหรอก แต่ถ้าเกิดว่ามามีเนี่ยยิ่งอย่างนี้เลยนะมามีมามีมีขนมอย่างนี้เนี่ยนะผีจะชอบออกมาเลยจะมองให้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมามี
อะไรป๊า
นั่นไงพระผี
ผีฟักทอง
ดูดิ ว้ายผีหน้าฟักทองว้ายบอกแล้วผีไปไปเลยตัวใครตัวมันเลย
ไปทางไหนอะ
ไปแล้ว
โอ้ยป๊าป๊าหนูสิวิ่งหนีผีมานะเนี่ย
นั่นไงป๊าป๊าบอกมามีแล้วผีอ่ะมีจริงๆเห็นไหมเขาไม่ค่อยมากันหรอกแถวนี้อ่ะมันน่ากลัว
อุ้ย น่ากลัว
เห็นไหมมามีป๊าป๊าบอกแล้วถ้ามามีไม่เอาขนมมานะผีก็ไม่ออกมาหรอก
ใช่แล้ว
เป็นเพราะมามีเอาขนมออกมา
อุ้ยป๊าป๊าแต่มันแปลกไปไหมทำไมผีจะมาเฉพาะตอนมาเอาขนมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันแปลกมันแปลกมากเลยป๊าแปลกมากอุ้ย
เออ ใช่ไหม
ป๊าถ้าอย่างนั้นน่ะ เราลองเอาขนมไปกินอีกดูดีไหม
มันมีอย่าบอกนะว่า มันมีหิว
ไม่จะลองกินดูแล้วถ้าเกิดผีตัวนั้นมาเราก็จะแอบดูว่าเขาเป็นผีจริงหรือเปล่าป๊า
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอางั้นแหละป๊า
อ่ะไปไปไปก็ไปปะ
ไป เนี่ยป๊าเดี๋ยวเราจะนั่งกินขนมอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ยมามีมามีดูรายการล่าท้าผีเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยป๊าป๊าเราต้องพิสูจน์
อืม
เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงแล้วนะ
เฮ้ย ใช่ไหม
ตุกตัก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 
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมี
เฮ้ย
ผีหน้ากากส้มว้าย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 
ไปแล้ว อืม
เฮ้ยป๊าป๊า เราต้อง
แอบดูอย่างนี้เลยเหรอ
แอบดูอย่างนี้เลยมันมีว่ามันผิดปกติอยู่นะ
ใช่ไหม
เราเดินตามไปต่อดูดีกว่าป๊าป๊า
นู่นนู่นนู่นเขาไปตรงนู้นนะมีค่อยๆไปนะ
เฮ้ยป๊าป๊าดูสิเขาออกมาแล้วเขาก็ไปหาเด็กคนนั้นน่ะ
นั่นสิมามีหรือว่าเขาจะไปจับเด็กมากินหรือเปล่าดูดิ
เฮ้ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้ไปดูเร็วๆป๊าเร็วๆ
ป่ะป่ะป่ะ
พี่นาย เป็นไงเขาหิวไหมพี่เอาขนมมาฝาก ขอบคุณมากพี่นาย กินเยอะๆนะคุณเขา
อุ้ยเดี๋ยวมีมีเดี๋ยว
อะไรป๊า
หยุดก่อนหยุดก่อน
อะไร
หยุดก่อนดูสิ สองพี่น้องนั่นน่ะ เด็กสองคนนั้นน่ะเขาต้องเป็นพี่น้องกันแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วป๊าป๊า
แสดงว่าเด็กคนนั้นน่ะเขาปลอมเป็นผี แล้วเขาก็เอาขนมมาให้น้องเขาสิ
โอ
อุ้ยมามีถึงเขาจะทำไม่ดีนะแต่เขาก็น่าสงสารนะมามี
้ น่าสงสารมากเลยป๊า
เอายังไงดีอ่ะ
เราเข้าไปคุยกับเขาหน่อยไหม
เนาะเราเข้าไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าปะ
อ้าวนี่ไงเขาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอ้าวหนู
ในนี้เหรอ
หนู อุ้ยกลัวใหญ่เลยป๊าหนู
หนูหนูใช่ไหมครับ
หนูไม่ต้องกลัวนะครับ
หนูใช่ไหมครับที่ปลอมตัวเป็นผี
ใช่ครับ
โอ้ทำไมหนูทำอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าหนูเอาขนมมาให้น้อง
โอ้หนูเอาขนมมาให้น้องหนู หนูเป็นน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนูหิวใช่ไหมครับโอ้ยน่าสงสารจังเลยมามี
น่าสงสารมากเลยป๊าดูสิแอบขโมยขนมมาให้น้องแต่ว่าสิ่งที่น้องเขาทำอ่ะมันไม่ดีนะป๊าป๊า
หนูครับหนูรู้ใช่ไหมครับว่าสิ่งที่หนูทำน่ะมันไม่ดี
รู้ครับ
หนูขโมยของมาให้น้องอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีรู้ไหมครับถึงหนูจะรักน้องสงสารน้องแต่เราก็ไม่ขโมยของคนอื่นรู้ไหมครับ
ใช่แล้วได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะอยากได้นมอยากได้ขนมมาให้น้องหนูก็เดินมาขอคุณน้าคนนี้ก็ได้
ใช่แล
อ่าคุ้ณคุณพี่คนนี้กับคุณ
ว
คุณน้าคนนี้อ่ะ ใจดีเดี๋ยวจะเอาขนมมาให้กินเยอะๆเลยดีไหม
ด
นี่ครับ
ี
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่หนูปลอมเป็นผีหลอกคุณน้าสองคน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่าทีหลังอย่าทำอีกนะ เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ
ไม่ต้องจะชอบเหมือนกันนะครับ
โอ้หนูก็ขอโทษเหมือนกันเหรอ อ่ะไม่เป็นไรนะ
ใช่แล้ ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้นะคะ การขโมยของคนอื่นมันไม่ด
ไม่ดีนะ
ี นะ ไม่ควรทำนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ แล้วก็กดติดตามช่อง
ช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องขอทีวีตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มุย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 
กล้องอยู่นู้น